Our first ลอยกระทง experience ประสบการณ์ลอยกระทงครั้งแรกของแม่และลูกสาวชาวอเมริกัน เธอเล่าว่า เทศกาลลอยกระทงถือเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญ และมีความหมายที่สุดของประเทศไทย ซึ่งผู้คนจะลอยกระทงเพื่อปล่อยความทุกข์ ความโชคร้าย และต้อนรับความเป็นสิริมงคลใหม่ๆ โรงเรียนได้จัดเตรียมพื้นที่สำหรับครอบครัวเพื่อประดิษฐ์กระทงของตัวเอง โดยใช้วัสดุธรรมชาติ เช่น ใบตอง กลีบดอกไม้ และดอกไม้ต่างๆ ซึ่งถูกจัดเตรียมไว้เป็นอย่างดี พวกเขาได้เรียนรู้วิธีพับใบตอง และใช้ไม้จิ้มฟันยึดส่วนต่างๆ เธอรู้สึกภูมิใจที่ได้มีโอกาสเรียนรู้วิธีการทำกระทงนี้ และเธอทำได้ดีทีเดียว การมีส่วนร่วมในวัฒนธรรมทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งใจ ที่ได้พาครอบครัวมาสัมผัสประเพณีนี้ด้วยตนเอง และได้ซึมซับวัฒนธรรมของไทยอย่างแท้จริง แทนที่จะเป็นแค่การมาเยือนในฐานะนักท่องเที่ยว มีคุณครูท่านหนึ่ง สังเกตเห็นว่ากระทงของคุณแม่ลืมใส่เทียนไขตรงกลาง ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญ จึงนำมาให้และช่วยแก้ไขให้เรียบร้อย แทนที่จะเป็นแม่น้ำใหญ่ โรงเรียนได้เตรียมสระน้ำพลาสติกขนาดเล็ก หลายสระไว้สำหรับให้นักเรียนได้ลอยกระทงอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีซุ้มให้บริการชาไทยเย็น และชานมไข่มุก ซึ่งคุณแม่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เธอได้ลองดื่ม และถึงกับติดใจเลยทีเดียว ลูกสาวของเธอในชุดนักเรียนก็ดูมีความสุขและเปล่งปลั่ง โดยเธอได้ประดิษฐ์กระทงของตัวเองที่โรงเรียนด้วยความภูมิใจ พิธีสิ้นสุดลงด้วยการที่ทุกคนลอยกระทงของตนเองลงในน้ำพร้อมกัน